เดี๋ยวเปลี่ยนน้ำให้นะคะ เริ่มมีตุ่มรากแล้วตรงปลาย เนี่ย เห็นไหมคะ ตรงปลายก้านลิ้นมังกรมีตุ่มรากแล้ว แล้วก็ปลายก้านกวักมรกตก็มีจุดรากออกมาแล้ว เป็นจุดเขียวๆเขียวๆนั่นแหละค่ะ เขาเริ่มมีเป็นตุ่มๆปมๆออกมาแล้ว ตามเส้นใยของเขาในก้านเลย จะมีรากออกมาเต็มเลย แล้วก็จะสร้างโขดเก็บอาหาร จะเปลี่ยนน้ำให้ เปลี่ยนเป็นประจำ สักอาทิตย์ละครั้งก็ได้ อันนี้น้ำฝนตกลงมา เทล้างเทล้าง ก็จะได้น้ำสะอาดแช่ สวยงดงามเหมือนเดิมนะคะ ได้ อยู่ในนี้ค่ะ น้องก็จะสดชื่นเหมือนเดิม รากออกแล้วค่ะ แก้วมัง ลิ้นมังกรกับกวักมรกต สำรวจต้นไม้ หลังจากฝนตกหนักเมื่อวานเย็น ดูแลความเรียบร้อยสดชื่นดี แล้วก็เปลี่ยนน้ำที่อยู่ในกระป๋องในแก้วอะไรต่างๆ เปลี่ยนน้ำเอาน้ำฝนใส่แทน ต้นไม้สะอาดสดชื่น กวักมรกต แตกยอดใหม่มาแล้ว ทีนี้น้องสร้างโขดเองแล้ว มีโขดมีราก เอาก้อนหินขาวมาประดับ ใช้กิ่งกับใบ เป็นโขด อันนี้ก็เตรียม เดี๋ยวเตรียมแยกกวักมรกต สวัสดีนะครับก้องสบายดีนะคะก้องเฝ้าสวน สบายดีครับแม่